สวัสดีครับในส่วนนี้ผมจะมาบอกวิธีรับของรางวัลรายวันนะครับ ก็คือเราต้องมีโทรศัพท์มือถือก่อน โทรศัพท์มือถือหาได้จากที่ไหนก็เหมือนเดิม เราต้องไปซื้อที่ร้านค้านะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เขียนว่าร้านค้าทั่วไปเนาะ ก็ไปซื้อที่ร้านได้เลย เสร็จแล้วเราก็มากดใช้ M M ปุ๊บ ก็จะเจอแอปนี้ครับ Daily Reward ส่วนถ้าของใครที่มันเขียนไม่ตรงหรือชื่อภาษาไม่ตรงเนี่ย ผมแนะนำให้มาตั้งค่าภาษาให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ตั้งค่าภาษาไทยเราก็จะเห็นตรงกันแบบนี้ กดเข้าไปที่ Daily Reward ปุ๊บ อย่างวันนี้วันที่ 9 ผมล็อกอินมาแล้ว 9 วัน ผมก็จะได้บัตรศัลยกรรมฟรี 1 ใบ ผมก็กดรับที่กล่องนี้เลย นี่ ก็จะได้รับบัตรศัลยกรรมฟรีที่มุมขวาบนนะมีแจ้งอยู่ เนี่ยครับ ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ